อ้าวสวัสดีครับชาว Dynasty warriors overlords นะอืม วันนี้เราจะมาทำข้อมูลสองตัวคอนี้กันครับ ก็คือ Zhang he เนาะ กับ Taishi ci นะครับ หรือที่ใครๆก็ชอบเรียกกันไทซูจู้นะฮะอืม เอาครับ วันนี้เราก็ไปลองสองตัวนี้กันไปกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวดิ ใจเย็น <laughs> Zhang he นะครับอืม Zhang he จะมีท่าอะไรมั่งเอาเรามาดูท่าสามก่อน ท่า skill ช่องสามเขาเป็นอะไรอ่ะ เอาลองมาดู โอ้ย ไม่ให้ลอง skill โอ้ย ควงขึ้นครับ อืม ถ้า skill ช่องสี่ โอ้โห มึน มึนด้วยครับ โอ้โห เจ็บเจ็บ น่าจะเป็นสายระยะประชิดที่น่ากลัวอีกตัวนะครับ เพราะว่าไวมาก โอ้ย เอาเรามาลองดูจังหวะที่หนึ่งเขากัน อืม จังหวะหนึ่งฟันหนึ่งครั้ง งัด อ๋อ เป็นท่างัดครับ อันนี้ท่าสาม ท่าสองดาบ ท่าสองดาบที่ผมสังเกตอยู่หลายตัว รู้สึกว่าจะเป็นท่าที่ทำให้มึนทั้งนั้นเลย โอ้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อืม มองเป็น สอง ดี อาจจะงง เพื่อนๆลองดูเป็น สอง ดี เออ สูงขึ้นมาหน่อย เออ จะได้เห็นชัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม อืม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านี้มัน มันทำให้ลอยแล้วมันต่อคอมโบได้ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดู เดี๋ยวนะ โอ้ย เอามึนก่อน เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ไม่โดนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ต่อคอมโบได้ครับ อือหือ เฮ้ย ถ้าเขาไม่โดดหลบนี่ต่อคอมโบได้ไปเรื่อยนะครับ ถ้า ถ้าสี่ดาบของเขาเนี่ย อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันติเขา จังหวะเดียวเหรออืม เฮ้ยแต่ผมชอบท่าสี่ดาบเพราะเออเรายังไม่ได้ลองท่าห้าดาบเลยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม ถ้าห้าดาบจะเป็นจังหวะ เออแต่ถ้าสี่ดาบเขาเป็นจังหวะทำให้ลอยครับ เนี่ยลอยแล้วเราตีก่อนต่อได้นะถ้าโดตีโดนนะ เอามึนซะก่อนน้องอ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะ ลอยไปแล้วก็ตีต่อ ลอยไปอีกทีสิอย่าโดดแหมอ๋อถ้าไม่โดดเราต่อได้ตลอดครับเป็นคอมโบพ่วงที่เจ็บจริงๆนะ ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งเป็นยังไงอ่ะขึ้นแล้วกด อืมถ้าวิ่งเป็นแค่สไลด์นะครับไม่ทำให้ศัตรูมึน เออไม่ทำให้ศัตรูมึนนะครับถ้าวิ่งเขา โอเค โอ้เป็นตัวต่อสู้สายพิษที่น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะถ้า หนึ่งสองสามสี่เนี่ยห้าสี่เขาเนี่ย ต่อคอมโบพ่วงได้เลยนะครับสี่ ถ้า คู่ต่อสู้ไม่กระโดด ดึงศัตรูหนีนะอ๋อมันจะต่อคอมโบพ่วงไปเรื่อยๆครับ อ่ามันลอยใช่ไหมตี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 ท่าสี่ลอยขึ้นไปอีกโอ้ย <laughs> จะโดน สองสามสี่อ่าลอย หนึ่งสองสามสี่เอ้าไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ ลอยไปสี่อ่าหนึ่งสองสามสี่ อืม ลอย หนึ่งสองสามสี่ อืมนี่ครับเป็นท่าต่อคอมโบพ่วง แต่ถ้าอติเขาจังหวะเดียว พูดถึงถ้าเราตีสี่จังหวะแล้วต่อด้วยท่าสี่ก็ได้นะ อ่าลอยต่อที่ท่าสี่ ช้าไปครับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ เออ เดี๋ยวสิ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อืม โอ้น่าเล่นครับระยะประชิด อืม เฮ้ย ผมยังไม่ได้ลองท่าไหนเนี่ย ท่าช่องสี่ลองยัง อ๋อลองแล้วทำให้มึน อันนี้คือท่าห้าดาบนะครับ อันนี้คือท่าสี่ดาบทำให้ลอยแล้วก็ตีได้ศัตรูต่อได้ เนี่ย ถ้าศัตรูไม่กระโดดหนีนะครับ มันต่อ combo ได้ แล้วก็ ulti โอ้ย จังหวะเดียวครับ อืม ก็ถือเป็นอีกตัวที่น่าใช้นะสำหรับสายไว ใครมีตัวละครนี้ก็ก็มั่งก็ ลองมาซิปมาคุยให้ฟังนะครับว่า ใช้ combo พ่วงได้ถึงจังหวะไหนแล้ว เออ ถ้าศัตรูไม่กระโดดหนี มันจะต่อ combo พ่วงได้ตลอดเลยนะ พูดถึงเป็นท่าที่อีกอีกท่าหนึ่งที่โกงไหม เออ อืม เป็นตัวสร้างจังหวะระยะประชิดที่เจ๋งครับ โอเค เราก็รีวิวไปแล้วเนาะสำหรับ Zhang He โอเค เราไปตัวละครต่อตัวต่อไปนะครับ เอามาถึง Taishi ci แล้ว หรือไทสูจู้ที่ใครหลายคนชอบเรียกกันนะครับ เอามาดูท่าวิ่งเขากัน ท่าวิ่งเขา โอ้กระดาษกระดากระโดด <laughs> กระดาษ กระโดดตีคู่ครับ มึนไหม เรามาลองดู ลองไปได้อีก เดี๋ยวจะลองท่าครับ อ๋อติดแล้ว อืม ผมลืมล็อกเป้าเนาะว่าทำไมกระโดดเข้าอย่างนี้ โอเค ไม่มึนนะครับ อืม ถ้าวิ่งเขาไม่มึน อ่ะเดี๋ยวลองอีกที อุ้ย โดนเบรก อ่ะ ไม่มึนครับ แต่โดนสองจังหวะ อืม ถ้า skill ช่องสามก็เป็น โอ้ขวาดแล้วตบล่างครับ อืม ถ้าทีมช่องสี่ อ๋อพุ่งเข้าเฉยๆนะครับ skill ช่องสี่ครับ อ่ะเรามาลองดูตีครับ การตีของเขาคือ อ่าตีหนึ่งจังหวะ อ่าตีหนึ่งจังหวะ อันนี้สองจังหวะนะ อืมถ้าสอง skill สองดาบแต่คนส่วนมากจะทำให้มึนจริง ตีหนึ่งจังหวะ เอาเลยไปเยอะ ตีหนึ่งจังหวะ อ๋อ เป็นท่างัดครับ ท่าตีหนึ่งจังหวะเป็นท่างัด ท่าตีสองจังหวะเนาะ ถ้าตีสองจังหวะ เป็นท่าทำให้มึนครับ ตีเข้าสองครั้ง สามครั้งทำให้มึนเนาะ ตีสามจังหวะ อืม ถ้า skill สามดาบนี่เจ็บเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ถ้า skill สี่ดาบครับ นี่ skill ห้าดาบเนาะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ พูดถึงทำ combo พ่วงได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นท่าตีธรรมดา หนึ่ง สอง ไอ้ท่า skill สามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันบล็อก skill ได้หรือเปล่านะ skill จากการยิงอะ เดี๋ยวเรามาลองนะ เนี่ยท่านี้ครับ ไม่แน่ใจว่ามันบล็อก skill จากที่เล่าปี่ยิงได้ไหม เล่าปี่ยิงโซนิกเลย หนึ่ง สอง สาม อ่าโดนสี่ หนึ่ง สอง สาม อืม แต่ถ้า skill สี่เขาก็เป็นท่า อืม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับท่านี้ผมอยากรู้มากเลยว่ามันกันท่ายิงได้หรือเปล่า เออ เล่าปี่ก็ไม่ยอมยิงโซนิกเลย อืม เอาเรามาลองดูคอมโบคอมโบพ่วงกันดีกว่า เดี๋ยวนะ มันมีท่า ท่าสไลด์ ตีงัด เอามือนะครับ ตีงัด โป้งแล้วตี โอ้ย <laughs> โอ้ย ทำคอมโบพ่วงได้นะครับอย่างนี้ เพราะว่าท่าจบเขาเป็นท่าตีลงดิน อ่ะเรายังไม่ลองท่าตีเลย อืม เป็นท่ากระบองคู่เอชูไกอ่ะเดี๋ยวผมลองคอมโบก่อน อ่า เราต้องเล่นนี้เขามึนก่อน ตุก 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 มึนแล้วก็ตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งัด เอ้า หลุดครับ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่ง เฮ้ย โป้ง เอาลอง ตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จังหวะตีธรรมดาครับ จังหวะตีสองดาบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้สามดาบครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ตี เขาเลยสามดาบประจำ อืม ท่านี้ขวาดดีเหมือนกันนะ หนึ่งครับ ตีสองดาบ ทำให้เขามึนนะ แล้วก็ต่อด้วยห้าดาบ อืม เดี๋ยวนะ พูดถึงถ้าตีงัด โอ้ย ใจเย็น โอ้สวยท่าไม่ตาย อืม อืม จังหวะลอยเหรอ จังหวะลอยมันจังหวะอะไร จังหวะสี่ ท่านี้มันลอยแล้วเราตี แล้วเราตีต่อใช่ไหม หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ จังหวะสี่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลอย แล้วก็ตี อ๋อ ตีต่อได้ครับ โอ้โห แม่ เจ้าแมนแนะนำดีจริงๆ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลอย แล้วก็ตี <laughs> จะซ้ำไม่ได้ เอาไว้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลอยหน่อยพี่ฝูง อืม นี่ คอมโบพ่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลอย ตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> แล้วโดนทั้งหลังเลยนะ โอเคครับ เพื่อนๆก็ต้องไปฝึกเนาะ พูดถึง เดี๋ยว แล้วจังหวะนั้น ถ้าเราใส่อันติไปด้วยอ่ะ มันจะได้ไหม เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลอย แล้วก็ตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พ่วง แล้วก็ติดด้วย อันติไปด้วย โอ้ โอ้ย ทำสามคอมโบได้ครับ แม่ เจ็บจริงๆครับตัวนี้ โอ้ย ทำสามคอมโบได้ แรม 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ โชด แล้วก็ตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ อันติยังไม่เต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อย ตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุบ ลงดิน แล้วก็ใส่อันติเข้าไปช็อต อืม นั่นแหละ นอน โอ้ <laughs> เป็นอีกตัวที่เจ๋งนะครับ ทำสามคอมโบได้ อืม น่าเล่นครับ น่าเล่นตัวนี้ สำหรับระยะประชิดนะ อ้าว ตายไปเลย หนึ่งสองสามสี่ ร้อยตีหนึ่งสองสามสี่ห้า งัดทุบใส่อันติซ้ำ ตูม <laughs> เออผมอยากเห็นท่าเต็มๆมันจริงๆนะว่ามันจะแรงขนาดไหน สามสี่ห้า งัดเข้าใส่อันติ ช็อตตามอีกโอ้ยนอน <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็มาฝึกได้มาฝึกเล่นกันได้นะสำหรับไทยสือชินะหรือไทยสือจู้เรานี่เอง โอเค ครับก็จบแล้วสำหรับการรีวิว Zhang He กับไทสุ Taishi ci นะ อืมทั้งสองตัวนี้ก็เป็น ขุนพลเนาะที่ ถนัดในการต่อสู้สายประชิดนะครับ ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ World Class นะครับเริ่ม ซีซั่นหนึ่งซีซั่นแรกแล้ว รางวัลก็เป็นเอ่อ นี่ครับเศษของริโป้เนาะ อืม น่าได้อะ การเล่นที่ผมพอรู้คร่าวๆคือต้องยึดดินแดนครับโอบล้อม นี่กิวผมก็มาอยู่ข้างบนกันหมดเลย <laughs> มีหลงไปในกลางแจ้งบ้างนะครับอืม แล้วก็ทำการยึด อืม ก็เป็นซีซั่นแรกครับมีวันอีกมีเวลาอีกห้าวันกว่าเนาะ อืมก็สู้ๆเนาะเพื่อกิว <laughs> โอเค ก็ตอนนี้ผมก็เลเวลแปดสิบหกแล้วเนาะ ก็ยังไม่มีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีฟังก์ชันใหม่ก็จะมารีวิวให้ชมต่อนะครับ โอเคยังไงวันนี้ผมบอยซาโต้ขอตัวไปก่อนนะครับก็ขอให้สนุกกับ Dynasty Warrior Overlord นะครับอืม ไปครับสวัสดีครับ